เนี่ยปาดเนี่ยแล้วก็เอามีดอ่ะ
โอ้ปาดก้น
บิดเลย เกือบไอ้นั่นได้นี่เนาะ
มันสุกแบบไม่
พี่ภู
ว้าว
กรอบเลย
พี่ภูไม่ต้องกินพี่ภู
ใช่ลูก
ด้วยแหละนี่
เป็นไงลูก หวานไหม
มันไม่เป็นหนังไก่กรอบอีก
ใช่ดึงแต่เชือกอ่ะ ดันให้ไปอยู่บนลูกทุเรียนหุ่นเออเอาเออเออนั่นแหละ เอาเชือกเอาเชือกขึ้นไป เออเออเอออย่าเอาขึ้นไป
อ๋อคนเก็บทุเรียนกิตติมศักดิ์ครับ
เออโอเคโอเค อะไรดันไปเอาดันไปดันไปอีก
พนักงานเก็บทุเรียนกิตติมศักดิ์
ได้รับเกียรติอย่างสูงเลยได้ดิ
เอาไปยังไงบัดนี้
ดันไปอีก นั่นอย่าให้มันติด อย่าให้มันติดกิ่งหน่อยๆนี่
โอ้มันกระติดไว้ดอก
เอออาปล่อยรถเนี่ยอาไปอาไปดันเชือกหนุน
เสื้อขาวนี่ปล่อยบ่
เออ เชือกขาวปล่อยรถ
เอาปล่อยสัน
เออ อาไปดันเชือกหนุนยังว่าเก๊ะกะไปมืดเนาะนู่นน่ะดันตรง
เออให้ให้ให้
ดันเออหันละ
กดไว้
เออหันละ
เอาไว้
โอเค
ติดไว้
เอาที่นี่ดันคุ
มาเนี่ยเจ้ากระดานคุให้เข้า
โอ้
อ๋อ
คือคักเถอะวะ
เออนั่นล่ะ
โอ้โห
คือคักเถอะวะกันไกล
โอ้จังซี่ เอ้าแล้วบัดนี้สิตัดจังไดมันคือไก่แท้
เอา
เจ้าก็ปีนขึ้นไปตัดมาเนี่ย
โอ้ย
เจ้าลบเด้
โอ้ เทคนิคควรน่ะ
ฝึกไว้ฝึกไว้
ใส่ ตัดแบบใดแบบเท่าดี
เอากลับมาเลย
อ่ากระเดกันไกลเข้าไปแล้วครับ
งับเลย
โอ้ แล้วก็บีบว่ะ
อ่า
แม่น
อันนั้นก็ตึงเสือกไว้บ่
จ้าตึงแล้ว
โอ้
นั่นเลย
โอ้โหเอาแม่
นิ่มนวลเบิ่งดูพริกหวาน
โอ
สุกไหม
้
ดมกลิ่นดูดิ
เอาแล้วเสือกอันนี้เฮาแก้ยังไงบัดทันนี้
จ้า
เสือกเสือกอันนี้เฮานี่
เดี๋ยวดึง
เอายกออกมาจาก
มันเป็นหยังดอกได้แล้วละแล้วกิ่งมันหักมันหยังได้อยู่แล้วนักเดี๋ยวลูก
ถังเลย
เกือบห้าโล
ดมดูดิ มันสุกไหม
เสียบจมูก
สี่ภูสวยๆเลยอ่ะ
โอ้ผู้ใหญ่ค่ะผู้เบ้อเร่อเลย
แล้วลูกนี่ล่ะ
หือ
ลูกนี้บ่แก่เหรอบ่ลงเหรอ
กิ่งบนแม่ลูกบนแม่
เออพูดหน่วยเทิงพูด
เอาลูกใดสิเอาให้
มาขึ้นแล้วกับ
บื้อ
เริ่มเริ่มรู้แล้วแม่นว่า
เอาลงมาให้เบิดจงไว้ให้เจ้าขึ้นไปเก็บได้นี่
เริ่มรู้แล้วแม่นว่า
บ่ซั่นเก็บกันเบิดแล้วได้นี่
เก็บกันจังได
เอาปลายอย่างเดียวเลย
เออผู้งามได้ละ
อย่ามันกันไกรตัดกิ่งตัดกิ่งมันถิ่มแล้วก็แล้วตัว
ใส่หน่วยใดก็ว่า
พูนเทิงเทิง
หน่วยละบ่
ครับ
เอาอันนี้ขึ้นไปนั่ง
เอาแนวตัดบ่
เอาเชือก
อะไรครับพ่อ
เป็นเห็ดวิธีการ
อ่ะพอเสือก โอ้ต้องปีนทางเลยนี่เนาะ
ระวังงู
ไม่ขึ้นบันไดไปละ
มันมันก็ใครกว่า
จับดีๆเด้อ
ต้นของไอ้ยันอยู่
พามันหักพาหักเด้อ
ต้นไอ้ยันมันสูงโพดเนาะ
โอ้มันก็หลายปีกว่า
แม่น
เป็นตาย่านเว้ยตัวนั้น
กัน อืมมือหนาอยู่
ได้อยู่
รถ
เอา
ไป
ดึงเชือกไหม เออ
อาปล่อยเด้อจะดึงเทไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย
อ่ะยืนตรง
โอ้การเก็บทุเรียนมันจักสี่เนาะ
ฝึกไว้ ฝึกไว้
เออเอาข้องให้ตรงลูกเลยก็ได้ เอากระไกรออกก่อน
ต้องเอาขึ้นเทิงมันเนาะ
แม่นตรงลูกพอดี
ของลูก
เออ
เอาดึงไว้มาเลย
ตัดเชือกวันนี้
เสือกแกะเสือกก่อนเด้อ
จ้า
ตัดเลยครับไม่ต้องไปฆ่าแกะมัน
เอา โอ้ยก็
ตัดลูกหรอบ่
ตัดแล้ว
โอ้ตัดตั้งแต่ตอนไหน
ปล่อยเลยมาเนี่ย ปล่อยเลยเจ้าว่าต้องจับ
เออ
เออ
โอ้
ปาน
เอออ่าพี่หวาน เก็บ
ได้การได้การ
ได้ไหม
อันนี้เอาไปให้ย่าเด้อฝาก
ยกชูหน่อยดิ
ยกชูหน่อย
ยกโชว์หน่อย โชว์กล้องหน่อย
เย้อากะการพูดไปนะก็ลูกนัก
อ่ะ
หลานนัก
หันมองกล้องหน่อยที่
โอ้
เออ ที่การภูไม่มาไม่ต้องกิน
เอาละ
เอาไปยืนชิดพ่อหน่อย
เออ ลูกนักก็ยังว่า
เออ
ไปเหลือกินทุเรียน
ป๊าดติโตได้ทุเรียนมากิน นี่นี่มาเบิ่งแหม่
เอาแต่เจ้าของเขาด้วย
โอ้ยมันสุกมันกระปาดได้
เออ
ฮะ
ละ
ปาด
นี่
ปัด
นี่ปาดนี่แล้วก็เอามีดอ่ะ
โอ้ปาดก้น
บิดเลย มันก็สิแตกยะ
อ๋อ
เอาบิดบิดจังได
ออก บิดมีดเลยเนาะ
เอาปาดกลาง ปาดปาดอันปาดก้นออกก่อนบ่
ก็นี่นะนี่นี่ก็นี่นะแม่นก็นี่รอยมีดบิดออกเมื่อกี้นี่
ปาดก้นออกก่อนแล้วก็ปาดนี่
จ้ะแล้วก็บิด
แล้วก็บิด บิดมีด
บิดมีด
อ๋อมันสิแตกออกของมัน
อืม
มันก็แตกงะออกว่าอันนี้คือมันแก่จัดนะถึงว่าบ่
เลย
อืม
แก่จัดแต่มันก็ยะออกคือกัน
โอ้ มันก็สิแตกของมันเอง
จ้ะ
บ้
เราไม่ต้องไปนั่นเห
อื
า
มือนใน
ม
จักแล้วก็มีแต่เฮ็ดจั่งซี้เนาะ
เออ
หวานพริกหวาน
อย่าบอกได้ว่าเจ้าของสวนเขาก็สิได้กิน
อืมแม่น
ข้าจะเอาไปขาย
แม่นบ่ได้กินหลายมื้อแล้ว
โอ้
ลูกนี่ก็ถ่าซุ้มเจ้ามาแล้วเนี่ย
เอาลูกเอา
อืมเอาแม่หวาน
โอ้ยแกกินจะเศร้าแล้ว
เอาเร็ว
โอ้ยคนนี้มองเล่นน้ำ
ยังว่าโอ้พอดีเลยแบบมีลูกซุกลูกหนึ่งต้องบอกว่าให้มามื้อนี้เด้อแบบมามื้อหลังมันสิบ่ได้กินว่ะ เกือบไอ้นั่นได้นี่เนาะ
มันสุกแบบไม่
พี่ภู
อืม
กรอบเลย
พี่ภูไม่ต้องกินพี่ภู
ใช่ลูก พูดไปไหน
โอเค อ๋อเพิ่นเร่งอ่านหนังสือมันจะสอบไอ้
ก็เพิ่นอ่านหนังสือ
อ๋อ
ตัวสุดท้ายเพิ่น
โอ
กำลังโอ
ก็เลยว่า
้
เคเลย
ทีแรกเพิ่นก็ว่าจะมาด้วย
อืม
เป็นไงลูก
แหละนี่
หวานไหม
มันไม่เป็นหนังไก่กรอบ
นะ
ใช่ มันไม่ไอ้นั่นเนาะ ไม่กรอบนอกนุ่มในอ่ะ อืมมันนิ่มแล้ว
พันธุ์อิหยังคนเนี่ย
หมอนทอง
หมอนทอง บะ
จะหมอนอ่ะ
ครับ
อ๋อจะเอาไปหนุนนอนไหม
กิน
เนี่ยเปลือกมันเนี่ย
อ่ะอ่ะ
ประกอบเข้าแล้วก็หนุนเลย
เปลือก เปลือก ยายอิหยังกนออยู่
อืม
ไปโซ่มื้อนั่นเพิ่นว่าเอาไป
ของทาน
เอาไปไล่ปิง
โอ
ฮะ
้
เปลือกทุเรียน
เอาเอาวางลงไอ้หม่องน้ำที่มีปิ่ง
เออ เราว่าเอาไปไล่ปิงเหรอวะ
อืม
เดี๋ยวเป็นจังไดเนี่ย
อร่อยมาก
อืมแซ่บอ่ะ
ปิงบ่กัดเปลือกทุเรียนมากัดขาเฮาคือเก่า
เอาก็กินเลย
อร่อยอร่อย
เรือนี้ก็ได้เอามันสุกค่ะ
ข้าวเหนียว
มันคือแซ่บอ่ะ
ข้าวเหนียวนั่นละ
อุ้ย
อืม
มันก็แซ่บแล้วมันสุกค่ะต้นเหรอ
เป็นไง ทุเรียนสุกคาต้น
ลาบปาก
กินโชว์พี่ก้านภู
อืม
กินอวดพี่ก้านภูเลย
เป็นไรบ่มา